เพื่อนๆมาหาหน่อไม้กันเร็ว มานา เดี๋ยวมาดูดอกหน่อไม้เราซิมีไหม หน่อไม้หน่อลวก เอาเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ มี เรามาดู นี่ หน่อไม้หน่อไม้เพื่อนๆนี่โอ้ย นี่สองหน่อ โอ้มีมดด้วยเอามดออกก่อน ไม่ขุดนะเพื่อนๆหักเอาเลยของเราเอง อุ้ยอันนี้ได้ลึก นี่สองหน่อ สองหน่อ หน่อที่สามอยู่นี่ ถือกล้องด้วยนะคะเพื่อนๆก็เลยยุกยักยุกยักหน่อยๆ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อุ้ย มดดำ มดดำเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรียกน้องมาช่วย เราก็มีหลายกอนะคะ ส่องดู โอ้ย นี่ค่ะอยู่ในนี้ เนี่ยเราเห็นอยู่ในนี้ยอดมันอย่างนี้ หักเลยหนึ่งสองสาม นี่ เห็นไหมเพื่อน หักแล้วก็หักนี่หน่อหนึ่ง เขาก่อนเราก็มาเอาแล้วค่ะเพื่อนๆแต่เราไม่ได้ถ่าย คราวนี้เราก็จะถ่ายเพื่อนๆชม ขาวจ้วดเลยอู้นี่นี่ แต่หน่อดินดินนี่เรายังไม่เอาปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนนี่เยอะเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ ปิดไว้ก่อนเอาหน่อที่มัน งอกออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ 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 ใช้มือหักเอาเลยค่ะ ตรงนี้ได้สี่หน่อ เดี๋ยวออกไปตรงกลางแจ้งก่อนเนาะ เพื่อนเห็นอะไรไหม หน่อใหญ่มากเลย อวบๆตรงนั้นก็หน่อกำลังน้อยๆนั่น เห็นไหมคะนั่นเราส่องให้ดูข้างในนั่นนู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 ่น นี่ตรงมือชี้เข้าไปนั่น เดี๋ยวเอาหน่อใหญ่ก่อน หน่อใหญ่ๆเห็นหน่อใหญ่ๆก่อน นี่ เห็นไหมคะอวบๆเนี่ยหักเลย นี่ นี่สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ นี่ค่ะหน่อ เราปิดไว้ให้เขาก่อนนี่ ห้าหน่อ หกหน่อ เอาปิดไว้ก่อนปิดไว้ต่อ ปิดไว้ต่อ นี่ฝั่งทางนู้น ต่อด้วยฝั่งทางนู้น ขอผ้าไพมณี ถ่ายด้วยแล้วก็ หักด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเดี๋ยวส่อง หน่ออะยะเลยนี่ มือเข้าไปละ นี่ เราจะไม่ขุดเอานะคะเพื่อนๆ สอง สาม เอาไม่ได้ก็รอเขาหน้าเอาใบมันปิดไว้ นี่ หน่องาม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 เลย เขาก่อนนะ บินแล้วมองไม่เห็น นี่ค่ะหน่อนึง ฝั่งนี้หน่อนึง เพื่อนๆโอ้ย อีนี่เยอะเลยนี่นี่ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ โอ้โห เห็นไหมเอ่ย อะยะเลยนี่เอาต้น ก้อนนี้กัน นี่ หนึ่ง สอง โอ้ยดึงไม่ออก สาม เดี๋ยวดึงอันนี้ นู่นน่ะท่อทางน้ำไหลจากบ่อนะคะจากบ่อ เดี๋ยวค่อยๆลงไปนี่ ถ่ายรูปตีลังกาตกไปนี่ ท่อ ขออภัย ขออภัย ฉันไม่ใช่นายอำเภอ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หน่อลวกนะคะหน่อลวก ก้อนนี้เยอะเลย หนึ่งสองสาม เพื่อนๆเห็นไหมนะอย่างใหญ่ นี่อันนี้ก็ใช่ หนึ่งสองสาม โอ้ยสะออนสะออนเพื่อนๆหนึ่งสองสาม เดี๋ยว ส่องหาส่องหา นี่อีกหนอหนึ่ง เห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะเอามือ เช่นเคยนะคะเห็นหน่อเล็กๆเราก็ไม่เอา เราจะเอาใบไผ่มาปกมันไว้ก่อน เห็นไหมคะ หน่อบินหน่อบินเอาไหมไม่เอาดีกว่าเนาะหน่อนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ เราพอ เดี๋ยวฝั่งทางนู้นมีฝั่งทางนู้นอีก นี่ กองอายะเลยนี่ กองอายะเลยเพื่อนๆ มารอบมาอีกฝั่ง จะมีไหม เห็นแวบๆอยู่เพื่อนๆ แวบๆแวบๆ นี่ เห็นไหมคะนี่กำลังน้อยๆเลย น้อยๆเนี่ยอาทิตย์หน้าแหละมาอีกทีนึง เดี๋ยว เอานี่ปกไว้ก่อน ให้ความชุ่มชื้นกับมัน นี่ค่ะเห็นแล้วค่ะนี่ อยู่ในนี้นะคะนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ หน่อหนึ่งหน่อ สองหน่อ โอ้ย ทีนี้เอาไม่ได้มันอยู่ติดกัน สรุปถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ หน่อไม้อวบๆ ขอกินอยู่ค่ะวันนี้ หน่อไม้ลวก
เอาสักขนาดไหน
เพื่อนดูดิ อวบอวบ อวบอวบ น่ากินจังเลย ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ